ถนนที่มุ่งไปยังศาเรฟัททอดยาวและเต็มไปด้วยฝุ่นอยู่ตรงหน้าเอลียาห์ เมื่อเขาเดินมาถึงขอบเมือง รองเท้าแตะของเขาก็สึกจนบาง และดวงอาทิตย์ยามบ่ายก็เอียงต่ำลง ทาบแสงสีพีชอ่อนและทองระย้าบนท้องฟ้า ศาเรฟัทเป็นเมืองต่างแดน เสียงที่ไม่คุ้นเคย กลิ่นที่ไม่คุ้นชิน ใบหน้าที่ไม่รู้จัก แต่พระเจ้าได้ตรัสกับเอลียาห์ไว้แล้วว่า เราได้สั่งหญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นให้เลี้ยงดูเจ้าแล้ว ดังนั้นเขาจึงก้าวเดินต่อด้วยความเชื่อ แม้จะยังไม่เห็นสิ่งใด เมื่อเอลียาห์เข้าใกล้ประตูเมือง เขาเห็นหญิงคนหนึ่งก้มลงเก็บกิ่งไม้แห้งที่บางและหักง่าย มีเด็กชายตัวเล็กๆยืนอยู่ไม่ไกล แก้มตอบลง ดวงตาเหนื่อยล้า ไหล่ของหญิงนั้นตกต่ำราวกับถูกถ่วงด้วยความอ่อนล้า มือของนางสั่นเล็กน้อยทุกครั้งที่หยิบกิ่งไม้ขึ้นมา บางอย่างในใจเอลียาห์พลันสั่นสะเทือน เขาก้าวเข้าไปใกล้และพูดอย่างอ่อนโยนว่า โปรด เอาน้ำใส่ภาชนะมาให้เราดื่มสักหน่อย หญิงนั้นหยุดชะงัก ประหลาดใจกับเสียงของชายแปลกหน้า แต่ก็พยักหน้าเบาๆ แล้วหันหลังจะไป จากนั้นเอลียาห์ก็พูดเพิ่มขึ้นอย่างแผ่วเบา และช่วยนำขนมปังชิ้นหนึ่งมาให้เราด้วย ครั้งนี้เธอหยุดนิ่ง ดวงตาของเธอมองลงที่กิ่งไม้ในมือ เสียงของเธอแตกพร่าเหมือนใบไม้แห้งเมื่อกระซิบว่า นายท่าน ข้าพเจ้าไม่มีขนมปังเลย มีเพียงแป้งกำมือเดียวในไห และน้ำมันเพียงเล็กน้อยในเหยือก ข้าพเจ้ากำลังกิ่งไม้นี้ไปทำอาหารมื้อสุดท้ายให้ตัวเองและลูกชาย หลังจากนั้น พวกเราก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เด็กชายข้างเธอก้มหน้าลง ใช้ปลายเท้าเขี่ยดินเบาๆชั่วครู่หนึ่ง ลมอ่อนๆพัดผ่านระหว่างพวกเขา อบอุ่นปนเศร้า เอลียาห์สูดลมหายใจช้าๆ แล้วกล่าวถ้อยคำที่พระเจ้าวางไว้ในใจเขา อย่ากลัวเลย กลับบ้านไปและทำตามที่เจ้าว่ามา แต่ก่อนอื่น จงทำขนมปังหม้อก้อนเล็กๆมาให้เรา แล้วทำให้ตัวเจ้าและลูกชายของเจ้า เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ไหแป้งจะไม่พร่อง และเหยือกน้ำมันจะไม่แห้ง จนกว่าวันที่พระยาเวห์ประทานฝนลงบนแผ่นดินนี้ หญิงม่ายมองหน้าเขา ในดวงตาของนางมีการต่อสู้ ระหว่างความกลัวและความหวัง นางจะเชื่อได้หรือไม่ นางจะกล้ายอมรับว่าพระสัญญานี้เป็นของนางจริงๆหรือไม่ นางหันไปมองลูกชาย เด็กชายมองตากลับมาด้วยสายตาที่หวั่นไหว ท้ายที่สุด ด้วยลมหายใจที่สั่นไหว เธอก็พยักหน้า มาเถอะ เธอกล่าวอย่างแผ่วเบา ตามเรามา ภายในบ้านเล็กๆของพวกเขา เงายาวทอดไปทั่วกำแพง ไหแป้งตั้งอยู่มุมหนึ่ง เบาจนยกได้ด้วยมือเดียว เหยือกน้ำมันอยู่ข้างๆ เงียบสนิทแม้เขย่าเบาๆ หญิงม่ายวางกิ่งไม้ใต้เตาหินเล็กๆ มือของนางเคลื่อนไปอย่างเชื่องช้า ราวกับใช้แรงทั้งหมดที่มี นางล้วงมือเข้าไปในไหแป้ง เอลียาห์เฝ้ามอง หนึ่งกำมือเพียงพออย่างหวุดหวิด นางค่อยๆเทน้ำมัน หนึ่งสายเล็กๆเพียงพออย่างหวุดหวิด นางนวดแป้ง เด็กชายมองด้วยความคาดหวัง ท้องเขาร้องเบาๆไม่นาน กลิ่นอุ่นหอมอบอวลไปทั่วห้อง กลิ่นขนมปังอบ เปลือกเป็นสีทอง อบอวลทุกซอกมุมของบ้านเล็กๆแห่งนี้ หญิงม่ายยกขนมปังให้เอลียาห์ก่อนตามที่เขาบอก จากนั้นนางหักขนมปังให้ลูกชาย เด็กชายกัดอย่างหิวโหย เม็ดขนมปังติดเต็มคางเล็กๆของเขา หญิงม่ายปล่อยลมหายใจที่ตนเองไม่รู้ว่ากลั้นไว้นานเพียงใด จากนั้นเหมือนมีบางอย่างกระตุ้นให้นางหันกลับไป นางเดินไปที่ไหแป้ง นางยกมันขึ้น มันหนักขึ้น เสียงอุทานเบาๆหลุดจากริมฝีปาก แป้ง ยังอยู่ ยังอยู่จริงๆ ยังมากพอจะทำขนมปังอีกก้อน มือของนางปิดปากทันที น้ำตาไหลเอ่อท่วมดวงตา ความไม่เชื่อ โล่งใจและขอบคุณ ทั้งหมดรวมกัน นางกระซิบว่า ไหแป้ง ยังไม่พร่องเลย เอลียาห์ยิ้มอย่างอ่อนโยน พระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาเสมอ เด็กชายรีบวิ่งมากอดเอวแม่ หญิงม่ายสวมกอดเขาไว้ เอนแก้มลงบนเส้นผมของลูกด้วยความรัก คืนนั้นเมื่อดวงดาวส่องแสงเหนือศาเรฟัท หญิงม่ายนั่งข้างลูกชาย มองดูเขากินขนมปังชิ้นที่สอง อบอุ่น นุ่ม และเต็มไปด้วยความหวัง ภายนอก โลกยังคงแห้งแล้ง แต่ภายในบ้านเล็กๆแห่งนี้ บางสิ่งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ความเชื่อในพระเจ้าผู้เติมเต็มช่องว่างที่ว่างเปล่า แม้ไหดูเหมือนว่างเปล่า แต่พระเจ้ากำลังเตรียมสิ่งสำหรับพรุ่งนี้แล้ว ราตรีสวัสดิ์ เจ้าตัวน้อยนอนอย่างสงบเถิด เพราะพระเจ้าไม่เคยลืมผู้ที่วางใจในพระองค์